ผมเริ่มต้นปี สองพันยี่สิบสี่ ด้วยการที่ ผมไปทำงานที่ร้านคาแคร์ครับ ซึ่งผมเนี่ยไปสมัครเอาไว้ตั้งแต่ช่วง ธันวาของปีก่อน ซึ่งตอนที่ไปสมัครก็ รู้สึกว่าเจ้านายเขาก็เหมือนเหมือนจะเป็นคนที่ดีด้วยซ้ำไป คาแคร์นี่ก็ จริงๆเป็นงานที่ ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะครับ แค่ให้ควรจะรู้ว่าอุปกรณ์อันนี้มันใช้ทำอะไร อันนู้นใช้ทำอะไรนะครับ ใช้ให้ถูก แล้วก็ ใช้งานอุปกรณ์ยังไงให้มันใช้เวลาน้อยที่สุดอะไรเงี้ยครับ ผมใช้เวลาการทำงานที่คาแคร์ตรงนั้นนี่ แค่อาทิตย์เดียวครับ เพราะว่า มันมีอยู่วันหนึ่งที่ ผมเนี่ยไปทำอีกสาขาหนึ่ง คือ ไอ้คาแคร์ตัวเนี้ยมันเป็นเหมือนกับ ผมไม่รู้จะพูดยังไง คือมันมันแยกเป็นสาขาสาขาแบบ หลายสาขาครับ แต่มันไม่ได้อยู่ห่างกันมาก สมมุติว่าสาขาที่หนึ่งเต็มก็ให้ไปสาขาสอง เจ้านี้ที่ผมทำเนี่ยมีอยู่เจ็ดสาขานะครับ วันนั้นเนี่ยผมไปทำงานที่สาขาที่สองมั้ง ระหว่างทำทำครับ คือ คือรถมันเข้ามาแล้วเราก็ ไม่เห็นว่ามีใคร ไปอยู่ที่จุดที่มัน ใช้น้ำฉีดล้างอ่ะ ผมก็เลยฉีดล้าง แต่ด้วยความที่แบบ มันก็คงจะทำไม่ถูกหรือยังไงเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้ เอ่อรุ่นพี่ที่อยู่ประจำสาขานั่นน่ะ เขาก็มาต่อว่าผมประมาณนึง ไม่ประมาณนึงก็พอสมควรอยู่ แล้วก็ พอว่าผมเสร็จเขาก็ มาว่าผมในแชทกลุ่มต่อ เฮ้ยพี่พี่ส่ง ไอ้นี่มาได้ไงทำไม่เป็นเลย คือผมจำวิธีการที่ทำมาจากอีกสาขาหนึ่งอะครับ พอมาทำอีกสาขาหนึ่งมันก็กลายเป็นว่ามัน มันไม่ได้เป็น เป็นในรูปแบบที่เขาทำกันนะหลังจากที่พี่ผู้หญิงคนนั้นเขา เอ่อแบบเหมือนกับถาม พี่ที่เป็นที่เป็นเจ้าของไอ้เจ้าของคาแคร์เนี่ยครับ ที่ไอ้เจ้าของคาแคร์นี่ก็บอกว่าเออ ผมมีปัญหาการเข้าสังคมคือว่าว่าใส่ตัวผมอะ ซึ่งพอผมเข้าไปอ่านแล้วแบบ เดี๋ยวนะ ทำงานกันอยู่สองสามวันนี่นี่บอกนี่มาบอกว่ามีปัญหาด้วยเหรอ คือ เข้าใจในเรื่องของการที่เขาอยากจะแก้ตัวให้เราอะนะครับ เฮ้ยมันตัดสินกันง่ายขนาดนี้เลยเหรอวะ อะไรเงี้ยคือก็ยอมรับนะครับว่า เราแม่งเป็นคนที่เงียบๆแต่เราก็ ผมไม่ได้คิดว่ามันเป็นปัญหานะ เออ บางที บางทีบุคลิกคนเราบางทีมัน มันก็เป็นเฉพาะตัวครับ ซึ่งผมรู้สึกว่า ถ้าจะอยู่ที่นี่ยาวๆนี่มันคง มันคงจะ ไม่สวยแน่เพราะว่า อย่างแรกเลยคือ ที่ผมตกลงเอาไว้ว่าผมทำงานแบบพาร์ทไทม์ ซึ่งปกติแล้วทำงานพาร์ทไทม์เนี่ย ส่วนมากมันจะได้รายได้รายวันหรือรายอาทิตย์นะครับ ซึ่ง ผมไม่ได้เลยสักบาทเดียวครับ ก็ออกแม่งเลยครับ แล้วก็หลังจากผมออกมาเนี่ยก็ ล้างงานไปเลยครับจนหมดเดือนมกราคมมาแล้วครับ
เดือนกุมภาพันธ์นี่ หลังจากที่ ผมออกมาจากคาแคร์แล้ว ว่างงาน จนเข้าเดือนกุมภาเนี่ยผมก็ยังว่างงานอยู่เหมือนเดิม แต่ในระหว่างว่างงานนี่ก็มีเรื่องดีๆเกิดขึ้นอยู่นะครับ ก็คือ วันหนึ่งผมเลื่อน Facebook อยู่แล้วผมบังเอิญไปเจอ โพสต์โพสต์หนึ่ง ของเพจเอ่อ เพจ ซิกวันไนน์ บาย ณติง ก็คือเพจของณติงที่เป็นนักพากย์มวยปล้ำมาแหละครับ แชร์ว่าช่อง Mono Twenty Nine เนี่ย จะเอามวยปล้ำมาฉายครับซึ่งแบบ เฮ้ย ซื้อลิขสิทธิ์มาฉายเป็น ของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี เนาะเออซึ่ง ซึ่งมันเหลือเชื่อมากนะพอซื้อมวยปล้ำของ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี มา ฉายบนฟรีทีวีเนี่ย ตอนนั้นมันเป็นศึกใหญ่ด้วยนะครับชื่อ Elimination Chamber ไม่คิดว่าเราจะมีโอกาสได้ดูอีกครั้งนะเนี่ย สำหรับมวยปล้ำใน ทีวีแบบปกติที่เรา สามารถดูได้ง่ายๆอ่ะเออ มันเริ่มฉายตอน ห้าทุ่มประมาณห้าทุ่ม ห้าทุ่มยี่สิบกว่านาทีครับ แล้วก็ยาวจนไปถึงตีสอง บอกเลยว่าสนุกมากครับ แบบดูไม่ง่วงเลย
เดือนมีนาคมนี่ กลับเข้าสู่ช่วง หางานทำเหมือนเดิมนะครับซึ่ง ไอ้เบนซ์น้องผมที่ ที่สนิทกันเนี่ยก็ บังมันก็บังเอิญว่าจะได้ลงไปทำงานที่กรุงเทพพอดีนะครับ ก็เลยตกลงเอาไว้ว่าเดี๋ยว ให้มันลงไปทำงานก่อน แล้วผมก็จะเดินทางตามไปก็จะทำงานที่เดียวกันนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็ลงไปก่อน ประมาณ สักพักหนึ่งครับ แล้วก็ผมก็คุยกับที่บ้านว่าเออผม ว่าจะตามไอ้เบนซ์เนี่ยลงไป เพื่อที่จะทำงานด้วยกัน แต่ว่ามันมันเป็นเรื่องการเงินนะครับมีปัญหาเรื่องการเงิน คือด้วยความที่พี่ผมเพิ่งจะเรียนจบ คือแบบเรียนใกล้จะจบแล้วอ่ะ มันก็เลยแบบ ใช้เงินกับทางพี่ชายผมมากกว่า
มันก็ทำให้ไม่มีค่าแบบ ค่าเดินทางลงไปครับ แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ไปครับ เพราะว่า ไม่มีค่าเดินทางที่จะลงไป แล้ว ไอ้เบนซ์เองก็ ทนอยู่กับที่นั่นไม่ได้เหมือนกันครับ ว่า โดน จะว่ากดขี่อะไรไหมเนี่ยโหมันก็ มันก็คงใช้คำนี้ได้อยู่นะ มันก็เดินทางกลับมาอยู่บ้านเหมือนเดิมครับ แล้วก็ ทั้งเดือนนั้นผมก็ยังอยู่ในสภาพไร้งานเหมือนเดิม เดือนที่สี่เดือนเมษาครับ ไม่มีอะไรที่ผมจดจำได้ นอกจากช่วงสงกรานต์ ที่บอกเลยว่าแม่งสนุกโคตรๆเลย วันสงกรานต์มีสามวันเนี่ย ผมก็ ออกไปเล่นแค่วันสุดท้ายวันเดียวนะครับ เพราะว่า มันมันไม่รู้จะไปไหนอ่ะ เพราะว่าด้วยความที่แดดมันร้อนด้วย แล้วก็ แล้วก็อยากประหยัดเงินด้วย อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าโคตรสนุกนะครับ แม้ผมจะเล่นแค่วันเดียว วันนั้นก็กลับบ้านห้าทุ่มครับ ออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงเที่ยง ก็เรียกว่า สนุกสุดมันครับสำหรับสงกรานต์ปีนี้ ปีหน้าไม่รู้เป็นไงนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดูก่อนว่า จะวางแผนยังไงต่อดีนะครับ เดือนที่ห้าเดือนพฤษภาครับ ก็ ผมจำอะไรไม่ค่อยได้เท่าไหร่ว่าเดือนนั้นทำอะไรไปบ้าง รู้แต่ว่าเดือนนั้นนี่น่าจะเป็นเดือนที่ร้อนที่สุดในปีนี้แล้วนะครับ โอ้แม่งแบบ ร้อนชิบหายเลยอะ เรื่องของงานพาร์ทไทม์เนี่ยผมก็ยังหาไม่ได้ ก็ยังว่างงานเหมือนเดิมครับ ทั้งเดือนนั้นก็จำได้แค่นี้ครับ เดือนที่หกเดือนมิถุนาก็ เข้าสู่ช่วงหน้าฝนแบบ ฉับพลันเลยนะครับ การหางานพาร์ทไทม์ทำนี่ก็ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ขนาดไปสมัครตั้งเจ็ดแปดที่ได้มั้ง เอาแค่ว่าโทรมาเนี่ย โทรมาแค่สองเจ้าเองครับ แล้วก็ มีไปสัมภาษณ์งานแค่ที่เดียว นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้เลย
เดือนที่เจ็ดเดือนกรกฎาคมครับ หลังจากที่ช่วงครึ่งปีแรกก็ ยุ่งวุ่นวายเกี่ยวกับ ในส่วนของงานพาร์ทไทม์ ก็หาไม่ได้เลย มันทำให้ผมฉุกคิดได้ว่าเออ ไองานเหล่านี้ที่ไปสมัครเอาไว้เนี่ย เราไม่ได้สมัครเพราะความอยากทำหรือมีใจที่จะทำเราแค่ไปสมัครเพราะว่าแค่ให้มันมีงานทำ ให้มันได้เงินเฉยๆแต่ทั้งทั้งที่ ความความรู้สึกแรกของการทำงาน สิ่งที่ควรจะมีก็คือความอยากทำงาน ครับแต่ผมไม่มีเลยครับ ซึ่งมันก็งี่เง่าดีแต่ มันมันไม่รู้จะทำยังไงไม่รู้จะพูดยังไง คือมันก็ไม่น่าไปสมัครแต่แรกหรอกครับถ้ามันไม่ได้มีใจที่จะทำ ไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เออ ถ้าจะไม่เอาก็ก็ไม่ต้องเอา เดือนสิงหาคมเดือนที่แปดครับ ก็ตัดสินใจแน่ๆว่า มาทำในสิ่งที่ใจรักดีกว่า ก็เริ่มทำ สิ่งนั้นสิ่งนี้ครับ แล้วก็ เพิ่มทักษะอะไรที่ ที่ตัวเองสนใจ หรือทักษะที่มันจำเป็นต่อชีวิตอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่างเช่น การตัดผม นี่ก็ เริ่มซื้อแบตเตอรี่มาแล้วก็เอามาตัดผมตัวเอง แล้วก็ มีทักษะอีกหลายอย่างที่ ผมแบบเรียนรู้เพิ่มเอาแล้วก็ หาความรู้เกี่ยวกับ อะไรที่ตัวเอง ที่ตัวเองอยากจะทำแล้วนำมาปรับใช้ได้ ก็ เดือนนั้นทั้งเดือนก็เป็นเหมือนกับ เดือนแห่งการ สร้างความรู้สร้างทักษะอะไรใหม่ๆให้กับตัวเอง สำหรับเดือนสิงหาคมเดือนที่แปด เดือนที่เก้าเดือนกันยายนครับ กันยายนเนี่ยเป็นชื่อเดือนที่ผมชอบมาก แล้วก็เลขเก้าก็เป็นเลขที่สวยมากๆแต่ว่าช่วงชีวิตของผมในเดือนกันยาของปีนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ลุงผมที่ ผมมีปัญหาส่วนตัวด้วยเนี่ย คือ มันดันออกจากคุกมาครับ ออกมาจากเรือนจำ หลังจากที่จำคุกอยู่ในนั้นประมาณ ปีเศษๆ ซึ่งก็
พอกลับมาบ้านปุ๊บ มันก็หาเรื่องแซะ ตัวผมแล้วก็พี่ชาย เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน คือมันออกมายังไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงมันก็มาแซะชีวิตผมซะแล้ว ผมเองก็พยายามหาทางหลีกเลี่ยงการปะทะครับเพราะว่า เจ้าตัวเนี่ยมีลูกสาวสองคนและลูกสาวคนโตเนี่ย ก็เป็นคนที่ดังแล้วก็มีชื่อเสียง ส่วนคนน้องเนี่ยก็เป็นคนที่ ผมสนิทด้วยตั้งแต่เด็กๆ ซึ่ง ถ้ามันมีเรื่องอะไรขึ้นมาปุ๊บ ลูกสาวเขาก็จะเป็น back ทันทีนะครับ ก็จะเป็น backup ให้กับพ่อตัวเองทันทีคือยังไงมันก็ต้องช่วยพ่อตัวเองอยู่แล้ว ต่อให้พ่อตัวเองจะเป็นคนเลวขนาดไหน แต่เขาว่าพ่อลูกมันตัดไม่ขาดหรอกครับ ซึ่งก็ยังดีครับที่มันไม่ได้มีอะไรที่ แย่ๆเกิดขึ้น
เดือนตุลาคมครับ เป็นเดือนที่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย เพราะว่า ตื่นเช้ามาวันเสาร์เนี่ย แม่ผมก็เรียกผมไปคุยเกี่ยวกับ เอ่อเรื่องเรื่องนึงนะครับ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องของรอดออะไรเงี้ยครับ ประมาณว่าผมอ่ะไม่ได้ให้เบอร์สัสดีไว้ เขาเลยไม่สามารถติดต่อผมได้ผมก็เลยอ๋อโอเค ก็จะ ก็จะเอาเบอร์ไปให้เขาใน ในช่วงที่มันเป็นวันราชการนะครับ แม่ผมก็ถามว่าเออให้แม่ไปด้วยไหมอะไรอย่างนี้ก็ ผมก็บอกว่าไม่ต้องไปหรอกเขาบังคับให้ไปหรือเปล่าอะไรเงี้ย แล้วก็ เออผมก็ก็ว่าเออจะ แบบ ก็หันหลังก็หันหลังแบบเดินกลับไปที่ห้องตัวเองแล้ว แล้วเหมือนแกก็ไม่พอใจครับ แกก็นินทาแบบ คือ พูดลับหลังแบบ คือ คือยังไงก็ได้ยินนะครับ คือแบบเฮ้ยมันมันไม่โอเคอ่ะผมไม่โอเค กับการที่แม่ผมทำแบบนั้นซึ่งก็ เอ่อ กลายเป็นว่า เช้านั้นก็ทะเลาะกันหนักเลยครับ คือ เราด้วยความหวังดีเราไม่อยาก เราไม่อยากให้แม่เราอ่ะทำธุระ ยุ่งยากเยอะ และด้วยความที่เราก็โตแล้วเราก็อยากจะ รับผิดชอบตัวเองอะไรเงี้ย ซึ่ง แต่แกแบบ มันไม่รู้ได้ด้วยความตรรกะด้วยความคิดอะไรยังไงของแกที่ มันก็กลายเป็นว่าแบบ จากเรื่องธุระส่วนตัวก็มา กลายเป็นว่าอะไรก็ไม่รู้ทะเลาะกันแบบ ทะเลาะกันแบบงี่เง่าชิบหายเลยนะครับ
แล้วก็กลายเป็นว่า วันทั้งวันนั้นนี่แม่งแบบ เสียไปเลย แบบ อารมณ์เสียกันทั้งวันนะครับ ก็เดือนตุลาสองพันยี่สิบสี่นี่แบบ มันเป็นเดือนที่ชีวิตผมแม่งแบบ อะไรก็ไม่รู้ครับ ฟีลเสียสักเดือนเลย เออ แต่ก็ยังดีนะที่ผ่านมันมาได้ ก็โอเคครับ
เดือนพฤศจิกายนครับ นี่ก็เป็นอีกเดือนหนึ่งที่ผมชอบมาก และที่สำคัญเนี่ยมันเป็นเดือนเกิดของผมด้วยนะครับ แต่ว่าเดือนพฤศจิกายนของปีนี้มัน มันมีทั้งเรื่องดีแล้วก็ไม่ดีเกิดขึ้นหลายอย่างครับ ปะปนกันไปมั่วไปหมด อย่างวันที่สิบแปดซึ่งเป็นวันเกิดของผม แล้วผมเนี่ยอายุครบยี่สิบปี แต่มันเป็นวันมันเป็นวันเกิดที่ มันเป็นวันเกิดที่ไม่มีอะไรเลยครับ เพียงแต่เรามีมวลความรู้สึกกับ เรื่องของ ความทรงจำ ใน อดีตที่ผ่านมา ตั้งแต่จำความได้ มันก็หลายเรื่องครับ แต่พอมานึกถึงปัจจุบัน ในวัยยี่สิบเนี่ยก็เออ มันก็รู้สึกเหลือเชื่อครับที่ตัวเองมีชีวิตอยู่มาถึงทุกวันนี้ได้ เพราะว่า กว่าเราจะเติบโตมาได้เนี่ยมัน มันยากลำบากจริงๆมันไม่ได้ยากลำบากแค่ตัวเราคนเดียวครับ มันรวมไปถึงผู้คนรอบข้าง ไม่ว่าจะพ่อแม่เพื่อนฝูงครูบาอาจารย์ คนทุกคนในชีวิตเราครับ ที่ผ่านเข้ามา แล้วก็สิ่งที่เราควรจะทำก็คือ ใช้ชีวิตอยู่ต่อไป ในเมื่ออายุครบยี่สิบแล้วก็ อยู่ต่อให้มันถึงสามสิบ พออยู่ต่อให้ถึงสามสิบก็อยู่ต่อให้ถึงสี่สิบแล้วก็ ไปเรื่อยๆครับจนกว่ามันจะถึงเวลา ที่ อะไรสักอย่างมันกำหนดไว้ ว่าให้เราต้องไป ก็ประมาณนั้นครับ ด้วยมวลความรู้สึกของผมเองมัน มันก็รู้สึกวิเศษ ที่มีชีวิตมาได้อยู่ทุกวันนี้ จนถึงอายุยี่สิบ
เดือนสุดท้ายของปีครับ เดือนธันวาคม เอ่อ ถึงจะเป็นเดือนสุดท้ายเนี่ย แต่ว่า มันเป็นเดือนของการ เริ่มต้นแล้วก็การเตรียมตัว สำหรับ สิ่งที่จะเข้ามาในอนาคตไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ครับ มีเรื่องของ แผนอีกหลายๆอย่างในชีวิต เพราะด้วยความที่เราโตขึ้นเนี่ย มันก็ต้องมีความรับผิดชอบแล้วก็ สิ่งที่จะต้องทำเพิ่มขึ้น แบบ มันเป็นวงจรชีวิตมนุษย์นะ คือเราก็ต้องไปตามสภาพของมันนะ มนุษย์ทุกคนหลีกหลีกหนีไม่ได้ครับ อยากทำอะไรรีบทำเถอะครับ ถึงจะอายุยังไม่เยอะ แต่บางที มันก็ไม่แน่นอนนะครับ บางที เวลาชีวิตอาจจะ ถูกตัดหายเหมือนกับไฟดับเลยก็ได้ ไม่รู้จะพูดกล่าวคำลาอะไรดีครับ ก็ ไปเจอกันใหม่นะ อย่าลืมนะครับ ชีวิตมีแต่เรื่องครับ ถ้าคุณยังไม่ตาย ชีวิตคุณจะมีแต่เรื่อง